พี่เอ็มครับมีลูกค้าถามเข้ามาว่าหัวปรับแต่ละเซตแตกต่างกันยังไงครับ
อ่ะมาดูครับก็เดี๋ยวผมแบ่งง่ายๆ ก็คือแบบธรรมดานะครับฝั่งนี้นะครับก็ฝั่งขวาก็จะเป็นแบบ safety นะครับมาดูฝั่งธรรมดากันก่อนนะครับ ก็ต่างกันที่วัสดุนะครับต่างกันที่วัสดุเลยตัวนี้จะมีความแข็งแรงกว่านะครับตัวนี้ก็จะมีน้ำหนักที่เบากว่านะครับก็ใครได้ราคาถูกก็แนะนำเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ฝั่ง safety นะครับก็จะมี safety ธรรมดากับ safety แบบมีเกจวัดนะครับก็ตัวนี้จะตัดการทำงานทันทีเมื่อแรงดันแก๊สเรามีผิดปกตินะครับอย่างเช่นสายขาดสายรั่วอะไรพวกนี้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวหัวปรับนะครับแล้วมาดูตัวเตานะครับตัวเตาก็จะเป็น ที่เอามาให้ดูจะเป็นตัวหน้ากระจกนะครับนี่ตัวนี้ เป็นหัวทองเหลืองกับหัวอินฟราเรดนะครับหัวคู่แบบนี้เลยนะครับเป็นรุ่น AG 2102S นะครับตัวนี้รับประกันหัว spark ให้ 5 ปีนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นต้องบอกว่าเป็นกระจกนะครับเป็นกระจกเป็นอย่างหนาเลย เช็ดล้างทำความสะอาดได้ง่ายนะครับแล้วก็แบบดีไซน์ได้เรียบหรูมากๆนะครับก็ตัวนี้นะครับถ้าเตาเปล่านะครับอยู่ที่ 2,929 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ถ้าลูกค้า อยากได้เป็นชุดเซ็ตเราก็มีจำหน่ายให้ด้วยนะครับ ชุดเซ็ตก็จะได้ตัวหัวปรับนะครับแล้วก็มีสายให้ 2 เมตร มีกิ๊บหัวท้ายให้นะครับก็ตัวนี้จะเป็นเซตแบบพร้อมใช้งานนะครับก็ สนใจชุดไหนก็สามารถทักแชทหาผมได้เลยนะครับหรือคลิกที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ